ครูคนนั้นไม่ได้เอาคำตถาคตมาสอนเราหรือสอนเราให้ไปในทางเสื่อมไปในทางต่ำเป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างนี้ก็คือเรา
ก็คือข้อนี้คือคำว่าสมโนโนครุ
ไม่เชื่อ
อย่าเชื่อเพราะคิดว่าผู้พูดเป็นครูของตน นะ แต่พระศาสดาเนี่ย นะเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ที่เลิศที่สุด ดังนั้นการที่ ถ้าคนคนนั้นเนี่ยยังไม่เชื่อว่าศาสดาเนี่ยเลิศที่สุดเป็นบุคคลผู้สมควรฟัง นั่นก็คือคุณสมบัติข้อแรกของโสดาบันเขาก็ ไม่พอละขาดไปละ ไม่เชื่อการตรัสรู้ของตถาคตและคำสอนของตถาคต ก็ไม่ต่างกับคนทั่วไปที่ก็ฟังหมดนะ ฟังไปเรื่อยฟังปริพาชกคนนั้นคนนี้ใช่ไหมเพราะยังไม่มั่นใจว่าใครเก่งจริงใครรู้จริง เพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยยกตัวท่านเองเก่งที่สุดในโลกธาตุเลย พรหมเทวดา